วันนี้ฟังพามาเบิงบักพร้าวหน่วยละสามร้อยบาทนะคะ มันมีอีหลีบ่บักพร้าวหน่วยละสามร้อยบาทพ่อแม่พี่น้อง เป็นน้ำข้นค่ะ ว้าว อืม น้ำข้างในนี่ก็สิเป็นเหนียวเหนียวเนื้อเนื้อฟูๆแบบนี้เลยจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ฟังพามาเบิงบักพร้าวหน่วยละสามร้อยบาทนะคะ มันมีอีหลีบ่บักพร้าวหน่วยละสามร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ฟังอยู่บ้านชิวๆเนาะค่ะบ่ได้ออกไปไสช่วงนี้น้องเชโลเปิดเทอมก็เลยต้องอยู่ดูแลบ้านค่ะ ก็เดี๋ยวจะก็จะมีช่วงที่เขาออกเดินทางเพื่อไปทำคลิปอยู่อุบลก็มีคือกันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้อยู่บ้านชิวๆนะคะ เอากับว่ากินบักพร้าว หน่วยละสามร้อยบาทมีจริงหรือเปล่า มีอีหลีเด้อค่ะ อันนี้คือ มะพร้าวกะทินะคะ อ่าใครสนใจกะ สั่งซื้อหรือว่าสั่งผ่านฟางก็ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวฟางซิ ส่งไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ หน่วยละสามร้อยบาทพี่น้องมะพร้าวกะทิน้ำข้นนะคะ มีทั้งแบบน้ำข้นแล้วก็น้ำใสเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเฮามากินบักพร้าวกัน ลองเบิ่งเนาะแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็อาจสิรู้จักเนาะค่ะ หรืออาจจะยังไม่รู้จักอาจจะยังไม่เคยกินเนาะค่ะ ฟางก็เตรียมช้อนมาตักน้ำ แล้วก็หามีดมาผ่าด้วย อากาศเย็นๆสบายเนาะพี่น้องสบายดีกันสุขุสุขคนจ้า ช่วงนี้ฟังก็สบายดีอยู่จ้า มาเฮา มากินมะพร้าวกะทิกันหน่วยนี้ก็น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณโลนึงค่ะ ลูกไง ไกลแล้วไกลแล้วพี่น้อง
ไม่รู้ย่านนี้
เขาบอกว่าข้างในมันเป็นน้ำข้นค่ะ ลองเบิ่ง มันน้ำข้นคือเพิ่นว่าบ่ หาแนว แซ่บๆมาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ว้าว อืม อืมเอาเชลโลน้องเชลโลมาถือเอา
ขอหนึ่ง
โอ้พี่น้อง น้ำข้างในนี่ก็สิเป็นเหนียวเหนียวเนืดเนื้อฟูๆแบบนี้เลยจ้ะน้องเชลโลนั่งลงลูกเขารีวิวให้เพื่อนพี่น้องเพื่อนเบิ่ง
เอาเฮียเสียมือแล้วเนี่ย
หน่วยนี้มีราคาสามร้อยบาทนี่แหละเพิ่งกินครั้งแรกในชีวิตนี่แหละ เป็นแบบน้ำเหนียวเหนียวเป็นคาราเมลเลยค่ะ น้ำเหนียวเหนียวเนี่ยโอ้เสียดายมันเนี่ย อืม น้องเชลโลนั่งลง อืม อันนี้ลูกนี่เอาซ่อนนี่ตักกิน กิน
นั่นเฮีย
เสียดาย อืมเอาหน่วยนี่มันจังบ่นั่น ไปนั่งนั่งนั่งกินอยู่นี่ลูกบักหลาเคยกินบ่ น้ำเหนียวเหนียวเป็นวุ้นเถิบเข้ามาข้างใน
แม่นี่แล้วแม่
มะพร้าวกะทิของแท้พี่น้อง
แม่มันที่ย่อย
บ่เป็นหยังย่อยกระซ้ามัน
แม่แม่
ดูดกันเลย อืม อืม เดี๋ยวให้เบิ่งเนื้อใกล้ๆเด้อค่ะ อืม เบิ่งน้องเชโดบ่เคยกินจากเทื่อได้นั่น แต่เราก็ว่า คือสิว่าแซ่บอยู่ตัว <laughs> พี่น้อง กินครั้งแรกในชีวิตอุ้ยเนื้อฟูมากพี่น้อง โอ้โหเป็นคาราเมลเลยอ่ะ
บอกว่าให้แม่ป้อนแม่ก็บ่ป้อนเลย
อืมแล้วแม่ป้อนอืม
ผมบ่มาถือไงเนี่ย
อืม อืม มันไม่แซ่บ อร่อย
ล้างมือก่อน
เอาเซาเลยบ่
ให้แม่ก่อน
ตั้งแต่เกิดมาเคยกินจากเทื่อพี่น้อง อืม บ่เคยกินบักพร้าว ราคาแพงขนาดนี้หน่วยละแพงปานนี้เนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ อืม แม่ตักให้กินมันจังบ่เปื้อนมืออืม เหนียวแบบนี้เลยค่ะอุ้ย อืม อืม เอาแป๊บนึงมันเปื้อน ทำไมต้องดูดนิ้ว นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวฟัง ซูมเข่าให้เบิ่งใกล้ๆแป๊บนึงมันจะกินเบิดก่อนมันจะบ่เห็นนี่ค่ะพี่น้อง ฟังจะเห็นเบิ่งไอ้น้ำข้างในมันเนาะ อันนี้คือแบบน้ำข้นเนื้อมันฟูค่ะพี่น้อง เนื้อฟูหนามากนะคะแล้วน้ำก็จะเป็นเหนียวเหนียวหนืดหนืดยืดยืดเออเออเออยืดยืดแบบนี้เลยจ้ะ อืมนี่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 ค่ะ ยืดเป็นคาราเมลเป็นนมข้นแบบนี้เลย เนื้อนุ่มฟู มีความหวานนิดๆนะคะบ่ได้หวาน บ่ได้หวานมากแต่ถ้าไผไผมักแบบหวานหลายๆก็ต้องใส่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งเนาะค่ะ แต่ฟังว่าแบบนี้หวานธรรมชาติแซ่บดีค่ะน้ำเหนียวข้นมาก มาไม่รอแม่ป้อนนะ หอม มีกลิ่นกะทิอ่อนๆค่ะ กินแบบเขากินน้ำกะทิ อืม
เตรียม
อืม อิ่มบ่ ทำไมว่าแซ่บเนี่ย
บวย
ฟังว่าถ้า ถ้าเขากิน กินได้ประมาณใส่ตู้เย็นทิ้งไว้จาก กินได้น่าจะประมาณสามถึงสี่เทื่อค่ะ เพราะว่าเนื้อมันนุ่มแล้วมันก็หนา หนาแห้งค่ะ ทั้งว่ารสชาติก็ออกก็จังมันต้มเด้
ฮะ
มันเทศต้ม
อีกวันน้ำข้น มันเด็กต้มน้ำข้นจะปึ้ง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 
อืมแต่น้ำมันอร่อย อืม แซ่บ อืม ฟังว่าก็สมราคาอยู่ได้พี่น้อง แต่ถ้าได้กินก็บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง คนละรสชาติกันเลยได้จากกับมะพร้าวแบบบ้านๆเขาน่ะ กินแล้วเนี่ยมันสิพุยๆแบบ คือจังมันสิแข็งนี่นะพี่น้อง ต้องหาน้ำมารับประทานคู่นะไม่งั้นก็ เอาน้ำตาลมาโรย เอาน้ำผึ้งมาหยอดเนาะ อืม แช่เย็นนิดๆนี่ชื่นใจเลย คล้ายๆกินมันต้ม น้ำเหนียวนี่ อืม มันต้องกินควบคู่กันเนาะเพิ่งรู้ว่าผลไม้ชนิดนี้นี่มีอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ แต่ส่วนมากเขาจะปลูกได้แถบภาคใต้เด้อค่ะ บ้านเราบ่แน่ใจอาจจะปลูกบ่ได้เนาะ คนละดินกัน อืม เอาน้ำมากินนะลูก เพราะถ้าเขากินอ่ะ เราต้องกินน้ำไปนะ มันจะแข็งๆนิดนึงค่ะ
เอาไปโลดให้เราบ่กินแล้วคันแม่เอาไป
อืม
คันแม่เอาไปยี่โลดที่บ่กินแล้วเด้น้ำ
อืม เอาอีกบ่ลูก กินน้ำเหนียวๆมันอีกบ่ มะพร้าวพลังงานมันสูงเด้อจ้ะ <coughs> พลังงานมันสูงมาก กินอิ่มแทนอาหารมื้อหนึ่งได้เลย อืม มันนี่เลยพี่น้อง ถามว่าความมันของมะพร้าวกะทิกับบักพร้าว บักพร้าวกะทิเป็นน้ำแบบนะคะ น้ำข้นๆนั่นกับบักพร้าวธรรมดา อันใดมันกว่ากัน ถ้าบักพร้าวเฮ็ดของหวานมันกว่าค่ะ แต่นี้เขาจะมีความแบบนุ่มๆหนึบๆ ไม่ค่อยมีรสชาติหวานนะ แต่มีรสชาติหอม มันก็หอมๆคล้ายๆบักพร้าวน้ำหอมอยู่ด้วยค่ะ แต่ไม่ได้หอมขนาดนั้น หอมอ่อนๆ อืม มหัศจรรย์ที่ดีพี่น้อง มะพร้าวชนิดนี้อืม สมราคาค่ะ สามร้อยบาทก็ยอมซื้อถ้ารสชาติแซ่บแบบนี้เนาะ ขนาดไม่เคยกินเลยนะจ๊ะ แล้วมันก็น้อยง่ายพอค่ะ น้อยง่ายอีหลีน้อยนึงโอ้ยไงละกินได้สามที่เทื่อบุละจ้ะ ขนาดว่าท่านได้กินข้าวด้วยนะจ๊ะ อืม เหนียว แล้วก็อีกคำหนึ่ง อิ่มเลย อิ่มแทนข้าวพร้อมพี่น้อง พลังงานสูงอยู่ดิ แบบเดียวกันเลยค่ะ กับกินหนึ่งมันหนึ่งบักอือ อีกคำหนึ่งแต่นี่ก็เริ่มอิ่มแล้ว อืม สำหรับมะพร้าวกะทิเนาะค่ะ กินหลายกว่านี้บ่ได้พี่น้อง พลังงานมันสูงอีหลี ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการรับชมและการติดตามด้วยจ้า สำหรับมื้อนี้ฟางขอตัวลาไปก่อนแต่ถ้าใครอยากลองซิมก็ลองทักมาหาฟางได้ที่ไลน์เดี๋ยวฟางสิแปะไว้ให้ด้านล่างเนาะค่ะ ทักมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อก็ได้เนาะ ฝากฟางซื้อก็ได้เดี๋ยวฟางซื้อให้ค่ะ อ่ะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามจ้าขอบคุณจ้า เหนียวเหนียว เหนียวหนืดหนืดเหนียวหนืดหนืด ดูเหนียว เหนียวอยู่ซอกซุ่มมุมมาโลดพี่น้องกินข้าวเสื้อผ้า อร่อย